สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูอ้นสอนชั้นอนุบาลกันอีกนะคะ ในครั้งนี้นะคะเรามาเรียนรู้หน่วยรู้รอบปลอดภัยค่ะเด็กๆ การประเมินสถานการณ์และสภาพเหตุการณ์ที่ ที่เจออยู่ในปัจจุบันนะคะ ถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ เราจะได้รู้ว่าสภาพการปัจจุบันที่เราอยู่ขณะนั้นปลอดภัยหรือเปล่าคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยจัด ประสบการณ์หน่วยรู้รอบปลอดภัยให้กับเด็กๆ เพื่อเด็กๆจะได้รู้จักดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าอุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด หรือไม่ได้ระมัดระวังมาก่อน อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาและสถานที่นะคะ ในครั้งที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆแล้วนะคะ ในครั้งนี้นะคะเราก็มารู้จักดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติเหล่านั้นนะคะ อันนี้ก็คืออัคคีภัย ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วนะคะว่าอัคคีภัยหมายถึงไฟไหม้ ก็คือภัยอันตรายอันเกิดจากไฟนะคะ ก็คือไฟไหม้นั่นเอง ซึ่งสาเหตุของการเกิดไฟไหม้หรืออัคคีภัยนะคะ ก็มีจากก็มาจากความตั้งใจ อย่างเช่นการลอบวางเพลิง หรือว่าการก่อวินาศกรรม ซึ่งคุณครูก็สอนไปแล้วนะคะสำหรับครั้งที่ผ่านมา หรือความประมาทอย่างเช่นเชื้อเพลิงแพร่กระจายโดยความประมาทไม่ตั้งใจจากก้นบุหรี่เป็นต้น หรือว่าความประมาทจากการใช้ไฟและความร้อนต่างๆทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะในคลิปที่ผ่านมาสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูเกี่ยวกับการช่วยเหลือตนเองเมื่อถูกไฟไหม้นะคะ เมื่อเราถูกไฟไหม้นะคะ เราจะเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้ได้อย่างไรคะ เพราะว่า อัคคีภัยอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดนะคะ โดยเฉพาะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ อยู่ใกล้ตัวเรา เพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือตนเอง เมื่ออยู่ใน เหตุอัคคีภัย หรือว่าเมื่อเราถูกไฟไหม้นะคะ วิธีการเอาตัวรอดจากเหตุไฟไหม้ มาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ตั้งสติก่อนเลยค่ะลูก ตั้งสติเลย มีสติเรียกสติกลับคืนมา ถ้าเกิดว่าสติไม่มาเอานิ้วสามนิ้ว ตีเข้าที่แขนตัวเอง ตื่นรู้ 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 ทำแบบที่คุณครูอ้นสอนนะคะ พอมีสติแล้วเด็กๆก็ กดสัญญาณเตือนภัยค่ะ ในอาคารทุกอาคารก็จะมีสัญญาณเตือนภัย เราก็กดสัญญาณเตือนภัยนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีสัญญาณเตือนภัยนะคะ เราก็โทรศัพท์แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งค่ะลูก แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งไปเลยนะคะ พอเราแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วนะคะ เราก็หาวิธีการช่วยเหลือตนเองค่ะ ถ้าเกิดมีถังดับเพลิงก็ใช้ถังดับเพลิง อย่าเปิดประตูทันทีนะคะ อันตราย แล้วก็แนะนำให้ให้หมอบคลานต่ำค่ะ เพราะว่าไฟไหม้ไฟไหม้นี้ ไฟมันมีความร้อน ความร้อนมันจะกลายเป็นไอแล้วมันก็จะขึ้นไปที่สูง เพราะฉะนั้นข้างล่างเราจะมีอากาศหายใจนะคะ เราก็หมอบลงที่ต่ำแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำปิดปากและจมูกค่ะ เพื่อเราจะได้มีอากาศหายใจนะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก แล้วก็คลานต่ำเมื่อเจอควันไฟนะคะ และห้ามใช้ลิฟต์นะคะลูก ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดเลยไฟไหม้นี้เดี๋ยวเราไปติดอยู่ในลิฟต์อีกนะคะ จำให้แม่นเลยนะคะว่า เมื่อเจอควันไฟให้เราคลานต่ำแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก และห้ามหนีไปห้องน้ำนะคะ เพราะน้ำในห้องน้ำมันมีนิดเดียวไม่เพียงพอสำหรับมาดับไฟนะคะ เราเอาผ้าชุบน้ำปิดจมูกและปาก แล้วก็มาโปะไว้ที่จมูกนะคะ แล้วก็คลานต่ำเพื่อหลีก ควันไฟนะคะ ถ้าเกิดว่ามีไฟไหม้ นะคะ มีไฟไหม้เสื้อผ้าให้เรากลิ้งเลยค่ะ กลิ้งตัวทับไปเลยเสื้อผ้า แล้วไฟก็จะดับเองนะคะ นี่คือการเอาตัวรอดนะคะลูก ห้ามห้ามโวยวาย ห้ามเอะอะโวยวายนะคะ เราต้องมีสตินะคะ ต้องมีสติตลอดเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสตินะคะลูก อันตรายก็ถึงแก่ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการเอาช่วยเหลือตัวเองให้รอดพ้นจากอัคคีภัยนะคะ แต่ว่าทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดอัคคีภัยขึ้นมาใช่ไหมคะ เราไม่อยากให้เกิดไฟไหม้ เพราะว่าโจรปล้นสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียวนะคะ ดังนั้นวิธีการป้องกันการเกิดไฟไหม้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง เก็บสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่อาจเป็นเชื้อเพลิงให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เก็บให้เรียบร้อยเลย จัดบ้านจัดเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรวจตราเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ทีวีมือถือ เครื่องตัดไฟ ตู้เย็นพัดลม ดูแลให้ อยู่ในสภาพในสภาพที่สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ตรวจตราทุกวันเป็นประจำ พวกแก๊สหุงต้ม พวกจุดธูปเทียนบูชาพระหน้าพระอะไรดูให้หมดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของบ้านเรานะคะ อันนั้นก็คือวิธีการป้องกันและระงับการเกิดอัคคีภัยนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในการการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดก็จะมีสัญญาณเตือนเตือนภัยของไฟไหม้ด้วยนะคะ เราก็เลือกใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ปลอดภัยสำหรับชีวิตเรานะคะ และเครื่องแล้วก็ติดตั้งเครื่องตัดไฟนะคะ เครื่องตัดไฟป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรได้ด้วยนะคะ แล้วเหมือนตามโรงงานหรือว่าโรงแรมห้างสรรพสินค้าต่างๆ เขาก็จะมีวิธีการป้องกันไฟไหม้นะคะ เช่นตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องจักรอยู่เสมอ จัดพื้นที่สำหรับให้คนได้สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ทำประกันทำประกันอัคคีภัยนะคะ มีจุดกำจัดขยะนะคะ ขยะ ขยะสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งในถังขยะตามสีนะคะ สีเหลือง สีฟ้า สีเขียว สีแดง ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ แล้วก็จัดเตรียมเครื่องมือในการป้องกันอัคคีภัย เวลาเกิดไฟไหม้ขึ้นมาก็มีเครื่องมือเตรียมพร้อมสำหรับ สำหรับที่ว่าจะดับไฟ แล้วก็มีมีจุดรวมพลด้วยนะคะ ว่าเกิดเกิดไฟไหม้ขึ้นมา ทุกคนไปรวมกันที่ไหน แล้วหน่วยงานรักษาความปลอดภัยจะทำอย่างไรนะคะ เราต้องเชื่อฟังผู้นำนะคะ อันนี้ก็คือการระวังไม่ให้เกิดอัคคีภัยนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เกี่ยวกับการดูแลตนเองเมื่อเกิดไฟไหม้ ว่าเราต้อง คลานต่ำแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาปิดปากปิดจมูก ถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าเราไหม้ไฟนะคะ เราก็กลิ้งให้ไฟดับนะคะ แล้วก็รู้จักดูแลระมัดระวังไม่ให้มีการเกิดไฟไหม้ในบ้านเรือนของตนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูอ้นขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ